คนที่ HIPSTYLE จะพามารู้จัก เป็นศิลปินขวัญใจวัยรุ่นที่ทั้งฝีมือดี และเรื่องเรียนอื้อหือขอบอกเลยว่าเลิศจริง ๆ ค่ะ นั่นก็คือ หนุ่มมิณทร์ ยงสุวิมลนั่นเอง น้องมิณทร์นี่สอบติดคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ด้วยอายุเพียง สิบหก ปีอื้อหือทำได้ยังไง
ครับผม
มีวิธีการเตรียมตัวยังไงบ้าง
อ่านหนังสือค่อนข้างเยอะเลยครับตอนนั้นก็ผมยังเคยแบบช่วงอ่านไม่ทันจริงๆเนี่ยอาบน้ำก็อ่านหนังสือแบบพยายามทวนๆเอาอะพี่ผมจะชอบจำเป็นภาพไงครับใช่จำว่าแบบหน้านี้มีอะไรยังไงอย่างเงี้ยเราก็
อืม
ที่
ทวน
อืม
เขาแบบจะมีเลคเชอร์แบบแปะแปะในห้องน้ำอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ทวนเอา อ่าใช่บางคนจะแบบแปะบนในห้องนอนบ้างบนประตูบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อืม
อ๋อ
ผมเป็นคนที่อ่านแบบขาวดำอย่างเงี้ยอ่านแล้วหลับตลอดเวลา
อืม
อ
<laughs> เออ
คือแบบเทคืเทคแบบขาวดำเงี้ยผมอ่านไม่ได้ผมก็
ม
อืม
เลยเน้นที่ว่าแบบ อ่าใช้สีเยอะๆหน่อยวาดรูปอะไรเงี้ยเข้าใจได้ง่ายกว่าก็จะเน้นแบบจะเป็นสีเลย
อ๋
โอ
จะจะใช้ทุ
้
อ
กสีแบบผมเป็นคนที่จำจำเนื้อหาเนี่ยอาจจะยากหน่อยก็เลย
เนี่ย
อืม
วาดเป็นรูปไว้จะได้แบบจำได้ง่ายขึ้นถ้าเป็นพวกวิชาคำนวณเช่นเลขอะไรเงี้ยครับผมก็จะ
อืม
เน้นที่ทำโจทย์เยอะๆจะทำแบบทั้งวันเลยก็ว่าได้แต่ว่าด้วยความที่เป็นคนที่ไม่ชอบเสียงนาฬิกามากๆทั้งตอนตื่นทั้งแบบตอนทำข้อสอบเงี้ยพี่
อืม อืม
อืม
เลยรู้สึกว่าแบบเราต้องหาวิธีจับเวลาทำข้อสอบแบบใหม่ละคิดว่าถ้าเกิดเราฟังเพลงแทน แล้วแบบให้เพลงเป็นตัวกำหนดเวลาของเราอ่ะมันอาจจะสบายใจกว่าสำหรับเราหรือเปล่าอย่างเงี้ย
อืม อ่ะ เมื่อกี้พี่เห็น มินแอบถือ iPad อยู่
อ่า
อ่าครับผมด้วยความที่เวลาไปอ่านหนังสือข้างนอกผมจะกลัวมากว่า
เออ
เราอ่านวิชานี้เบื่อเราจะทำยังไงก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดเราเอาแบบชีตเอาเทคอะไรอย่างเงี้ยยัดไปในแบบที่พกพาง่ายกว่าอย่างเงี้ยมันอาจจะดีกว่าสำหรับสุขภาพเราด้วย
อืม
ใช่ก็เลยแบบ อ่าใช้ iPad เอาก็แบบจะจดจดเป็นเลคเชอร์ใน iPad เลยอะครับมีทั้งแบบเท้คอะไรอย่างเงี้ยก็คือเปิดได้สะดวกกว่า
โอ
คือพี่อ่ะมีเพื่อนหลายคนตอนปีหนึ่งที่เขาเห็นว่า
ครับผม
เออวิชาเรียนในปีหนึ่งเนี่ยก็เหมือนกับตอนมปลายที่เราเรียนมาดังนั้นเราไม่ต้องเข้าเลคเชอร์ก็ได้ไปอ่านเองอะไรอย่างเงี้ยน้องรู้สึกยังไงบ้างกับความคิดที่เขาคิดกันแบบนี้
อ่า ครับ ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมคิดว่าการเข้าเลคเชอร์ค่อนข้างสำคัญครับด้วยความที่อาจารย์เขาจะชี้ให้เราดูว่าจุดไหนสำคัญบ้างจุดไหนควรเน้นบ้างเพราะว่าถ้าเกิดเรากลับบ้านไปอ่านเองเดียวเนี่ยเราอาจจะพลาดจุดสำคัญไปหรือว่าเราอาจจะเข้าใจผิดไปได้บางทีอ่านอ่านหนังสือเล่มเดียวกันเนี่ยบางคนก็ตีความได้ไม่เหมือนกันครับ
อยากให้มินฝากถึงอะไรน้องๆที่มองมินเป็นไอดอลในการเรียนบ้าง
ครับผมก็สำหรับน้องๆที่ยังไม่ได้เลือกคณะหรือว่ายังไม่มั่นใจว่าตัวเองชอบอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับเราชอบสิ่งนี้จริงๆไหมสิ่งที่เราจะเรียนเราจะแบบเรียนไปด้วยมีความสุขไปด้วยเนี่ยเราจะทำได้ไหมครับคือไม่ใช่เลือกเพราะแบบเพื่อนชวนแบบตามเพื่อนเราต้องเลือกจากใจเราจริงๆถ้าเราจบมาเนี่ยเราสามารถทำงานแล้วก็ เหมือนกับหาเลี้ยงตัวเองได้ไหมอย่างเงี้ยดูแลตัวเองได้ไหมครับผมสำหรับคนที่สอบแล้วท้ออย่างเงี้ยถ้าท้อแล้วยอมแพ้เนี่ยเราก็เราก็แพ้ไปเลยครับผมแต่ถ้าเกิดเราท้อแล้วเรายังลองแบบสู้ต่อไปไม่ว่าผลจะเป็นไงก็ตามผมถือว่าเราชนะแล้วเพราะว่าเราก็ชนะใจตัวเองมาระดับหนึ่งแล้วครับ